นายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต 8 สิงหาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ครับติดตามมาตรการป้องกันและแก้ไขดินโคลนถล่มและติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกำหนดเดินทางลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันพรุ่งนี้เพื่อติดตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่ม ที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันและเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติการอำนวยความสะดวกและปราบปรามการกระทำความผิดของนักท่องเที่ยวโดยในเวลา 11 นาฬิกานายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนร่วมประชุมพิจารณามาตรการการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่ม และเยี่ยมชมการบริหารจัดการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่ทะเลอันดามันณศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิริธานครับ
และเวลา 13:30 นาทีค่ะ นายกรัฐมนตรีจะเดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นค่ะ เวลา 14:30 นาทีนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทย เฉลิมพระเกียรติการอำนวยความสะดวกนะคะ เรื่องของการอำนวยความสะดวก และการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และการปราบปรามการกระทำความผิดของชาวต่างชาติ ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็จะเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต กลับถึงท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ และการเดินทางไปตรวจราชการจังหวัดภูเก็ตครั้งนี้นะคะ เป็นการตรวจติดตามมาตรการป้องกันและแก้ไขดินโคลนถล่มอย่างต่อเนื่อง จากเหตุการณ์ปัญหาดินโคลนถล่มในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้สั่งการมาตรการเรื่องของระยะสั้นระยะยาว ในการป้องกันแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มที่จะเกิดขึ้น และให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
นอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีจะได้ติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาลที่ต้องการยกระดับพื้นที่การท่องเที่ยวตามวิสัยทัศน์ Ignite Tourism Thailand เพื่อเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวและดึงอีเวนต์ขนาดใหญ่เข้าสู่ประเทศไทยในปี 2568 ซึ่งเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวครับ